พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Yamaha ในการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตคลาสสิกรุ่นใหม่ นั่นก็คือ SR400 Final Edition ปี 2021 ซึ่งปีนี้จะเป็นปีสุดท้ายของการจำหน่ายที่ญี่ปุ่น เป็นการปิดตำนานความยิ่งใหญ่ของ SR400 ที่มีการผลิตมายาวนานตั้งแต่ปี 1978 หรือว่าปีพ.ศ. 2521 นับถึงวันนี้ปี 2564 เป็นเวลา 43 ปี โดย SR400 รุ่นสุดท้ายนี้จะมี 2 สีให้เลือกครับ ก็คือสีเทาเข้มและสีน้ำเงิน เริ่มวางจำหน่ายวันที่ 15 มีนาคม 2564 เป็นต้นไป สำหรับ SR400 ในเมืองไทยของเรานั้น เปิดตัวครั้งแรกในงานมอเตอร์โชว์ 2014 ก็คือช่วงปลายเดือนมีนาคม พ.ศ. 2557 นับถึงวันนี้เป็นเวลา 7 ปีครับ โดยราคาเริ่มต้นของ SR400 อยู่ที่ 265,000 บาท และมีการปรับขึ้นมาเป็น 275,000 บาท ราคาล่าสุดอยู่ที่ 285,000 บาท ต้องบอกเลยครับว่าราคาแพงมาก แต่ว่ายามาฮ่านั้นเน้นการเจาะกลุ่มลูกค้าที่ต้องการจริงๆ ไม่ได้เน้นขายจำนวนมาก เพราะฉะนั้นการตั้งราคาเป็นการตั้งราคาเฉพาะกลุ่ม ซึ่งก็ปรากฏว่ายอดขายของ SR 400 จะทำได้ในช่วง 7 ปีที่ผ่านมานั้น ถือว่าทำได้ดีทีเดียวครับ ปีหนึ่งก็ประมาณ 400 ถึง 600 คัน ก่อนหน้านี้ SR 400 เลิกจำหน่ายในยุโรปช่วงปี 2018 มาถึงวันนี้ปี 2021 ที่ญี่ปุ่นมีการบังคับใช้เรื่องของมาตรฐานไอเสียที่มีความเข้มข้นมากขึ้น ดังนั้น SR 400 นะครับไม่สามารถทำให้มันผ่านค่าไอเสียได้ สุดท้ายต้องเลิกผลิตไปอย่างน่าเสียดาย จุดเด่นของ SR 400 ก็คือเรื่องของความเป็น Big Single Sport Classic เครื่องยนต์สูบเดียว ขนาด 399 cc Single Overhead Camshaft 2 วาล์วระบายความร้อนด้วยอากาศ ให้พลังสูงสุด 23.23 แรงม้าที่ 6,500 รอบต่อนาที ถ้าเป็นสเปคญี่ปุ่น 24 แรงม้าครับ แรงบิดสูงสุดทำได้ 27.4 นิวตันเมตรที่ 3,000 รอบต่อนาที สเปคญี่ปุ่น 28 นิวตันเมตร จ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีด ให้ความประหยัดอยู่ที่ 29.7 กิโลเมตรต่อลิตร มี 5 เกียร์นะครับ และก็มีระบบหล่อลื่นแบบ dry sump ก็คืออ่างน้ำมันเครื่องแบบแห้ง เวลาเติมน้ำมันเครื่องเติมที่คอเฟรมครับ แตกต่างจากรถรุ่นอื่นๆที่มันผ่านมา ความโดดเด่นของ SR 400 ก็คือ รูปโฉมดีไซน์นั้นไม่เคยเปลี่ยน ถังน้ำมันทรงหยดน้ำ ไฟหน้าทรงกลม ชุบโครเมียม เรือนไมล์กลมคู่ ชุบโครเมียม บังโคลนหน้าหลังชุบโครเมียม และก็มีระบบสตาร์ทแบบเท้าเพียงอย่างเดียว ไม่มีมอเตอร์สตาร์ท มาถึงตรงนี้หลายคนคงอยากทราบว่า SR 400 ในเมืองไทยของเราจะยังคงมีขายต่อไปอีกหรือไม่ คำตอบก็คือจากกระแสข่าวเชิงลึก อาจจะมีการผลิต SR 400 เพื่อตลาดเมืองไทยโดยเฉพาะ แต่จะไม่มีขายที่ญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นเรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ